ขึ้น น่าพอชอบ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
พลิกโฉมสู่ผมสวยมีสไตล์ด้วย Lavinas Styling Wax เพียงแค่ใช้นิ้วมือสางจัดแต่งทรงก็พลิกโฉมคุณสู่อีกระดับของผมโค้งสวยเข้ารูปแบบ C-line พลิกโฉมสู่ผมสวยอีกระดับ ลาวินัส
ได้เวลาเติมความสดชื่นสักหน่อย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่ ก้อนเดียว ทั้งถนอมผิวและยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่อาบสะอาดสดชื่นสบายผิว
คุณค่าจากพืชธรรมชาติ คือที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรเข้มข้น ช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงรากผมและหนังศีรษะให้เส้นผมแข็งแรง แชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าใช้คู่กับครีมนวดผมดอกบัวคู่ ผมนุ่มสวยได้ดั่งใจ
คุณมีเสื้อตัวเก่งไหมครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยลุยด้วยกันมาเยอะ ใส่มาตั้งนานแล้ว แต่จะไม่ขาวสะอาดขนาดนี้หรอกครับ ถ้ายังมีสิ่งสกปรกเล็กๆฝังอยู่ในเนื้อผ้า เพราะแอตแทกเท่านั้นที่มีพลังไบโอแทคเข้าสลายคราบได้หมดจด แม้ในส่วนที่ลึกสุดของเส้นใยผ้า แม่สะอาดลึกแบบนี้เนี่ยใส่ได้อีกนาน
วันนี้ผมชนะแน่
โอ้โหขอโทษ เคยได้ยินคำว่าชนะแบบขาวสะอาดไหม
นุ่งผ้าขาวม้าใส่รองเท้าบูทฝึกเดินทุกวันเลย
เรียกว่าใครที่ยังอยู่บนคานเนี่ยเสริมตัวนี้เข้าไปก็ได้แน่
นนแม่นกเขาคูจุก จุกกรูนกมันก็คูหาชูมา
มาสเตอร์คีการกุศลครับ มอบรายได้ทั้งหมดให้กับจสร้อย
นี่
ถูกแล้วอ่ะ
ฉันคดให้นะ
ไม่เป็นไรลูกลูกเฮ้ยไม่เป็นไรแหมเรียนมาเหนื่อยๆแม่คดเองลูก
โอ้โหไม่ต้องหรอกแม่เดี๋ยวฉันเองดีกว่า
ไม่เป็นไรลูกแค่นี้เอง
เอางี้แล้วกันนะเรา ทำพร้อมๆกันเลยก็แล้วกัน เกิดชาติหน้าเราจะได้เป็นแม่เป็นลูกกันอีกไง
จ้าลูก พอแล้วลูก
อายุวันโนสุขังเอ้ย ถ้าเรื่องใหญ่แล้วหนูเนี่ยนะ
แม่ชอบล้อพ่อเล่นเรื่อยเลย
ก็แม่เห็นพ่อเขาคิดเครียดนะลูกหนึ่ง
ตักข้าวให้พ่อกิน <laughs>
แม่
พ่อกินน้ำซะ เดี๋ยวแม่
ข้าว
อะไรอะแม่
นี่เอาใหญ่ตักอันเล็กได้ไงล่ะเอาเล็กตักอันใหญ่ ใส่อย่างนี้ เอ๊ะแม่
แม่ทำเองเหรอกับข้าวอ่ะ
นี่
ซื้อมาป่ะเนี่ย
โอ้ยแม่ทำเองกับมือเลยลูก
เอาที่ไปขายกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แกกับข้าวใส่เนี่ยจากถุงอ่ะใส่จานกับมือเลยลูก
แกงถุงละแม่
แกแหมก็แกงจากฝีมือฉันเองแหละ
ขายดีไหมแม่วันนี้
โอ้ยก็ขายเกือบหมดพอสมควร
อืม
นี่พี่กินเยอะ
นี่ พ่อ ครูบอกว่าถ้าฉันเรียนจบม.3 นี่นะ
เออจบแล้วลูกจะเรียนอะไรต่อล่ะ
ก็เห็นครูเขาบอกว่าให้ฉันไปสอบเข้าโรงเรียนรัฐบาลน่ะ
ดีลูก
มาสอบชิงทุนได้ ก็ดีพ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหาเงินไง
ไอโรงเรียนราชเนี่ยเขาบอกมันมีอะไรอามาเจี๊ย อาแปะเจี๊ยอะไร
แปะเจี๊ยพ่อ
เออ นั่นน่ะมันแพงลูกเอ้ยเรียนโรงเรียนหลวงไว้เถอะ นะ
พี่ฉันว่านะ ให้ลูกจบแค่ม.3 ก็พอแล้วอ่ะเพราะว่า
ฮะ
ฉันสงสารพี่ฉันไม่อยากให้พี่ทำงานหนักอ่ะ
อะไรทำไมแม่พูดอย่างนั้นน่ะ เออลูกเราต้องเรียนให้สูงสูง พ่อจะเหนื่อยสักขนาดไหนพ่อจะ พิการเมื่อพ่อก็ยอมเพื่อให้ลูกได้เรียนสูงสูง โอ้โหแล้วพ่อจะเล่าให้แม่ฟังนะพ่อเคยขับแท็กซี่ไปส่งพ่อแม่ลูกเขารับปริญญาที่สวนอัมพร พ่อปลื้มใจแทนเขาว่าลูก
พี่กินน้ำสักหน่อยไหม
พ่อ เขาน้ำตาไหลลูก เขารับปริญญาเขาถือดอกไม้ พ่อ อยากให้ภาพนั้น เกิดขึ้นกับครอบครัวเราลูก อยากให้ลูกพ่อรับปริญญา นะลูกนะ ลูกต้องเรียนนะลูกนะ ลูกต้องเรียน
ครับพ่อ
เอาเป็นว่าแล้วแต่พี่ก็แล้วกันนี่ลูกดูพ่อเขาไว้นะพ่อทำงานหนักในเพื่อลูกนะเข้าใจไหม
ครับแม่
ลูกต้องตั้งใจเรียน พี่ก็เหมือนกันน่ะอย่าทำงานหามรุ่งหามค่ำให้มันมากนะ พี่รู้ไหมพี่เนี่ยนะ ไม่มีเวลาให้ฉันเลยนะทำแต่งานทำแต่งาน พี่รู้ไหม ไอ้เอกเนี่ยมันเป็นเด็กมีปัญหานะ
ปัญหาอะไร
มันนำมาไปเปลยมาบ่นกับฉันเหมือนกันน่ะ มันบอกมันเหงาอยากมีน้อง
อย่าคิดชนะลูกอย่าคิดชนะลูกต้องเรียนจบก่อนต้องรับปริญญาก่อนลูกทำงานก่อนถึงแม่พ่อจะตายไปก็ตาม
ฉันไม่คิดนะลักษณะแม่เขาคิดกับพ่อนะน่ะ
นี่ไข่กรอบ
อย่าไปบอกลูกที่เมื่อ8 เดือนที่แล้วเรายังอาบน้ำด้วยกันอยู่เลย
อาบด้วยกันได้ไงอะพ่อ
พ่อประหยัดน้ำไงลูก
ประหยัดน้ำไงลูก
หันหน้าชนกันแล้วรดน้ำรดน้ำ อิ่มแล้วล่ะเธอ ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอจ๊ะโอเคงั้นฉันเก็บนะ อะไรลูก
แม่ ไข่เจียวแม่ใส่เปลือกด้วยเหรอ ฮะใส่ทำไมเนี่ยใส่เปลือกทำไมเนี่ย
ก็ให้มันกรอบไง
โอ้ย แล้วใครจะกินนะแม่
ก็พ่อเองชอบอ่ะ
กินกินเลยลูกเก็บของ
พ่อกินไหมเนี่ยไข่เจียวใส่เปลือกเนี่ย ไม่กินอ่ะเคี่ยวออกไปนะตรงเปลือกอ่ะตอนที่เหลือก็กินไป
เก็บ
เดี๋ยวฉันเก็บเองนะ
แล้วเธอเก็บใส่ถุงไว้นะให้ลูกไปกินโรงเรียนพรุ่งนี้นะ
โอ้ยมันก็บูดหมดแล้วล่ะพ่อ
แล้วเก็บให้ฉันด้วย
พ่อให้ลูกมันใหม่ก็ได้พ่อเนี่ย แป๊บนะพ่อนะ ดู
อ้าว
ทีวีไหมพ่ออ่ะ
อ้าวเฮ้ย ได้เวลาลูกฟุตบอลก็มาแล้วลูก <laughs> เฮ้ย
บอลมีที่ไหนแล้วลูกฟุตบอล
ดูฟุตบอลกัน
เปิดเป็นเปล่าพ่อทีวีอ่ะ
อังกฤษอังกฤษอังกฤษ <laughs> ชอบไอ้ตัวหัวล้านชื่ออะไรนะ เบิร์กอะไรแล้ว เบิร์กแคม <laughs> ชอบ
เมื่อยไหมฉันนวดให้ไหม
เมื่อยเมื่อยเมื่อยแม่
มาพ่อนอนพ่อนอน
ตรงหลังอะแม่ตรงหลังอะ
พี่เนี่ยนะฉันว่ามันต้องนวดขาซ้ายเพราะพี่เหยียบคลัตช์มาทั้งวัน
อ้าวเฮ้ยแม่มัน
อะไร
โทรทัศน์ไปไหนแล้วอะ แป๊บเดียวโทรทัศน์หายดูสิ เฮ้ยดูข้างบ้านเอาไปเปล่า ฮะ
พี่
ฮะ
มันอยู่ข้างหลังพี่นั่น
ไหนอะ
หลัง
อยู่ข้างหลัง
ไหน โอ้ยนึกว่าโทรทัศน์หาย
พี่ทำงานหนักให้มือ
โอ้ย
เป็นไงพี่เมื่อยไหม
แม่
ฮะ
ว่าแม่ไปนั่งดีกว่าไป
ทำไมลูก
เดี๋ยวฉันจะนวดแทนเองนะแม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ก็ต้องอ่านหนังสือ
ไม่เป็นไรหรอกฉันทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ นะ
เนี่ยพี่
ในเมื่อ
ไหนพี่ให้มันเรียนต่อแล้วเนี่ยนะ ซื้อกางเกงตัวใหม่ให้มันด้วย มันใส่มาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วเนี่ย
โอ้โห ก็แม่ มันโตไม่ทันเอง
ยืนประตู
พ่อนอนดีๆนะ
อ่านหนังสือไปด้วยลูก
ครับพ่อ
ลูกไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
กางเกงมันเล็กหรือมึงอ้วนวะลูก
พยากรณ์แร่ธาตุ
ฟุตบอลนะลูกขอดู
ยากรแร่ธาตุภาคตะวันออก มีทรัพยากรแร่ธาตุมากน้อย
ดูเป็นกีฬานะ
แร่เกลือหิน แหล่งใหญ่คือชัยภูมิ นครราชสีมา
โอ้ยดู
เอาไม่ใช่เอานึกว่าขาพ่อ
หน้าพ่ออ้าวโทรทัศน์หายแล้ว
ทางนี้พ่อ ทางนี้นี่ มา
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ้ย
ตลกละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวให้อร่อยทุกคำต้องเปิดช่อง3ดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ก็ก่อนบ่าย
ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมคะว่ากรวยเนี่ยส่งผ่านของเหลวได้เร็วและง่ายที่สุด ลอเรีย Soft Care ถึงได้ออกแบบผิวหน้านุ่มๆ ให้ทุกช่องระบายเป็นรูปทรงกรวย จึงส่งผ่านความเปียกชื้นได้เร็วและง่ายกว่าใคร แล้วยังมี Wonder Gel ภายใน จึงซึมซับได้มากและไม่มีการซึมย้อนกลับให้รำคาญ จึงทั้งนุ่มและแห้งได้จริงๆ ผ้าอนามัยดีๆ ต้องมีรูปกรวยนะคะลอเรีย Soft Care ลอเรีย
ต้องมีคุณภาพแล้วก็ต้องได้มาตรฐานด้วย แต่ต้องเป็นของไทยแท้นะครับ ปูนตาเสือเนี่ยมันแห้งช้าสะดวกในการที่จะฉาบ เป็นปูนของคนไทยครับ ผมอยากจะทำบ้านและให้เขาได้อยู่ได้ใช้นานๆ
ปูนตราเสือ ปูนไทยพันธุ์แท้
ซื้อยาให้หน่อยแล้วพ่อลูกตัวร้อน
ยาแก้ไข้เด็กตรางู
ยาแก้ไข้เด็กตรางู น้ำสีเหลืองนี่เอง
ตรางูอยู่คู่สังคมไทยมากว่า100 ปี
ปรุงไวๆหน่อยไหม เขาเรียกไวๆปรุงสำเร็จ แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มด้วยนะ จำไว้
ไวๆปรุงสำเร็จ ปรุงเสร็จตั้งแต่ในซอง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
มา นั่งเลยพี่
เชิญครับ
เฮ้ยเอก
ขอบคุณ
จะไปยืนใกล้ๆจังไหมวะ
อ้าวมาดิมาดิเฮ้ยกลัวอะไรเรา
เด็กใหม่เว้ย
พวกเราทั้งนั้น
ผมว่าผมกลับดีกว่าครับผมเป็นห่วงแม่นะ
โอ้ยแกนี่ห่างแม่ไม่ได้เลยไงวะ
ผมกลัวแม่เขาด่า
โอ้ย
เดี๋ยวโดนด่านะพี่
โอ้ยเวลาเขาด่าแกก็หลบสิจะได้ไม่โดน
ใช่
กลัวอะไรพ่อแม่ด่าโถพ่อแม่ฉันไม่เห็นด่าเลย
พ่อใจดีเหรอ
เป็นใบ้
เมื่อกี้ก่อนเข้าประตูบอกพ่อหูหนวก
นี่จะบอกให้รู้ด้วยว่าฉันน่ะ3 เดือนแล้วไม่ได้กลับบ้าน
มาแล้วแกอยู่ไหนวะ
อยู่วัด
กินอะไรสั่ง ขาดเงินบอกฉันเดี๋ยวฉันเอาเพชรที่พ่อจะไปขายได้
อ๋อพ่ออยู่วัง
เป็นลิเก
ไอ้น้องไอ้น้อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีราชสีห์กระหนูอยู่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ราชสีห์เนี่ยเป็นเจ้าป่าใหญ่มากเพราะว่าครั้งนั้นน่ะ หนูเนี่ยเป็นหนูเจ้าเล่ห์ที่จะต้องการมา กัดเชือกราชสีห์
เอาละมาเล่นลิ้นกับพี่แจ็คได้ไงวะ
เอาล่ะราชสีห์ตัวนี้ไปกัดพี่ชายอามึง เอาอะไรครับ ฮะ
ใช่ครับสวย ใช่ขาวแล้วก็สาวด้วย
นี่ชมฉันเหรอ พูดจาหอมสดชื่นดีจังตั้งแต่
เดี๋ยวเดนทีนกลิ่นบลูเบอร์รี่ไงล่ะครับอาจารย์แม่
ได้เวลาเติมความสดชื่นสักหน่อย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่ ก้อนเดียว ทั้งถนอมผิว และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่อาบสะอาดสดชื่นสบายผิว
น่ากินจังคุณแม่ค่ะคำว่าซีอิ๊วภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโชยุใช่ไหมคะ
เก่งมากจ้า แล้วซีอิ๊วอร่อยนะจ๊ะ
นี่ไงคะอร่อย
ซีอิ๊วรสดีต้องต้ากี่ ต้ากี่รสชาติของซีอิ๊วหมัก
คุณค่าจากพืชธรรมชาติคือที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรเข้มข้นช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงรากผมและหนังศีรษะให้เส้นผมแข็งแรงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าใช้คู่กับครีมนวดผมดอกบัวคู่ผมนุ่มสวยได้ดั่งใจ
ในขวดเนี้ยมีวิตามิน A D B1 B2 B6 C E และนิโคตินาไมด์และยังมีอะไรอีกนะ
วิตามินรวมชนิดน้ำเชื่อมของเซเว่นซีเป็นยาบำรุงร่างกายอีกหนึ่งคุณค่าเพื่อลูกน้อย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ทำไงดีวะ พ่อขาดตายแน่ กันวะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไปไหนมาป่านนี้ รู้ไหมพ่อแม่เป็นห่วง
แม่ นะ พี่ควง พี่เขา ยากุย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่มานั่งกันเต็มบ้านอย่างเงี้ยแม่
นี่เอก รู้ไหม ว่าแม่กับพ่อเนี่ย เป็นห่วงแกขนาดไหน
คือฉัน ไปบ้านเพื่อนมาจ้ะแม่
ไปทำอะไร
โอ้ก็ ไปทำรายงานส่งครูครับพ่อ
มานี่สิ มานี่
ครับ
ทำที่ไหน
บ้านเพื่อนครับพ่อ
ทำไมทั้งตัวแกมีแต่กลิ่นบุหรี่ฮะ
อ๋อก็ คือว่าบ้านที่บ้านเพื่อนเขาอยู่ติดกับไอ้โรงงานยาสูบครับพ่อ
เหม็นเหล้าคลุ้งทั้งตัวด้วยเนี่ยฮะ
ก็บ้านเพื่อนบ้านซ้ายมือเขาเป็นโรงงานยาสูบขวามือบ้านเพื่อนก็เป็นโรงงานสุราพ่อ
อะไรนะว่าไงนะ
ก็ซ้ายมือเป็นโรงงานสุราขวามือก็ยาสูบ
ขวามือยังไง
ขวามือสุรายาสูบ
โรงงานอะไร แล้ว
สุรา
โรงเหล้าอยู่ไหน
โรงเหล้าอยู่หลังบ้านขวามือโรง
แกอยู่ที่ไหน
อยู่ บ้านเพื่อน
แล้วรู้ไหมว่าพ่อไม่ชอบทำไมแกไม่ถอยไปของแบบเนี้ย
ก็ถอยไปแล้วแต่ว่าข้างหลังก็เป็นร้านขายเหล้าครับพ่อเหล้า แม่ครับ
อยู่มันอยู่ตรงไหนบ้านเพื่อนอยู่ตรงไหนที่ไหนซ้ายมือเป็นอะไร
นี่ เอก ที่หลังนะ จะไปไหนมาไหนนี่นะ ก็โทรมาบอกพ่อแม่นิดนึงเป็นห่วงเข้าใจไหมไปอาบน้ำได้แล้วไป
ครับแม่
นี่ จำที่แม่พูดไว้นะ ทีหลังไปไหนมาไหนอ่ะหัดโทรมาบอกบ้างนะมันคงไม่เหลือบากกว่าแรงนะใช่ไหมลูก
ก็ บ้านเราไม่มีโทรศัพท์แล้วนี่แม่
ก็นี่ไง
ก็นี่มันโดนตัดไปตั้งนานแล้วอ่ะ พ่อก็ เอาวางโชว์เพื่อนบ้านไว้อย่างนั้นเอง
แม่บอกมาสิว่าต่อแล้วต่อแล้ว
พ่อต่อแล้วลูก
ผมไม่รู้นี่ครับ
พ่อต่อทีหลังก็โทรมาบอกเข้าใจไหม
ครับแม่
ไปเลยอาบน้ำดูเนี่ยเหม็นทั้งเหล้าทั้งบุหรี่เลย
บ้านเพื่อนอยู่ลง
เอาพอแล้วแม่ไปเลย พี่ ฉันเรากลัวลูกมันจะแบบ ใจตรงใจแตกจังเลยอ่ะเป็นห่วงมันจังเลย
อ้าว
เฮ้ย อ้าว ใครวะ
อ้าว มานั่งหน้าตลอดนี่แม่ชวนอุ้มมันมาเหรอ
อ้าว เฮ้ยเปล่าไม่รู้เรื่องเลยอ้าวนี่แกเข้ามาทำไมในบ้านฉันนะฮะบ้านเธอแกไม่อยู่ไง ไป ยัง ดึกดึกดื่นดื่นผัวเมียเขาจะจูจีกันบ้าง
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ของใครเอาไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องกูน้องกูบ้านกู โอ้
เฮ้ยพี่จะไม่รู้เรื่องเลยนะพวกมันเข้ามาตอนไหนฉันไม่รู้เรื่องเลย
ดูสิข้าวของหายมั้งหรือเปล่า หมุนตัวสิ
ว่ามันอยากจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะ นี่พี่จ้า เนี่ย ต้องเสียค่าเทอมลูกแล้วนะ เตรียมไว้ยัง
มันใกล้กันมาแล้ว เดี๋ยวต้องมาหยิบยืมเขาอีกแหละ เจ้านั้นเขาบอกว่า ดอกแค่5เอง
ดอกเบี้ยเหรอ
ดอกแค่กำละ5 บาท บอกแกงส้ม
ได้หลายมื้อใช่ไหม ฉันพูดถึงเรื่องค่าเทอมพูดถึงเรื่องเงินให้พี่ไปหยิบยืมกู้เขามา พี่เตรียมไว้นะ เดี๋ยวโรงเรียนเขาทวงมาเข้าใจปะเนี่ย
ลูกเรามันก็น่าสงสัยนะเดี๋ยวนี้นะ มันแปลกๆชอบกลนั้นเนี่ย
ก็คอยดูคอยดูมันกันแล้วกันแต่ที่สำคัญน่ะ เรื่องค่าเทอมลูกอะพี่ต้องรีบจัดการเข้าใจเปล่า
ลองหาจนได้ล่ะ
นี่พรุ่งนี้ต้องขับรถแต่เช้าไปนอนเถอะแล้ว
นี่ แม่มัน ก็พอปวดเอวอะ
พี่จ๋า มันนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าขับรถอีก
เพราะปวดเอวนะ
เดี๋ยวฉันบีบให้